ทุกคนสีพามาสมงสวนส,วนส่วนอันนี้ก็สะสุลเซลไว้ใส่ยามไอเด็ดออกเนาะขี้คานหดมือใดก็มาปอยใส่มักทัวเลยอันนี้มักทัวน้อยมันกำลังเป็นดอกเนาะมันกำลังออกดอกอยู่พุนนะอยู่ค้างตัวพุ้นอะมันห้วยแล้ว ตัวนี้มันกำลังออกดอกเนาะกำลังขึ้นค้างออกดอกใส่ละดอกมันกำลังเป็นมากน้อยๆน,ยน,ยนี่กำลังออกดอกเว้ยพีย่ะ <c ười> กำลังเป็นน้วยน้อย,อ,ย,อ,ย,อ,ยออกดอกมัากหลายเลย อันนี้กระเพียมีน้องมีเพียพร้อมดีม๋ยวมากงอันนี้สีก็เป็นแต่ข้างนี้เนาะสีเก็บไปกินหลายเทือแล้วเนาะนี่มักบบงูก็เป็นอุตุเอนเตนยูแต่หาง้างนี้มันบ่งงามสีก็เลยตัดทิมเนาะเดี๋ยว้างต่อไปสีก็สิลงแจ็กสิลงมากอย่างคือกัน บรรยากาศสิประมาณนี้สิยังบ่ได้ตัดหญา้าหกอยู่เนาะตัดหญ้าแล้วก็เป็นหูเป็นตานมีกะลัมกะลัมกนยังบักหลหังยังบ่ได้ปลูกเ่อมะเขือกะลัมปีมะเขือเทศกะลัมปีกระปอกสารพิษเบ่งแมงเบ่งกินจนบ้าห้อ สิบ่ได้มาเก็บแมงบงมันยามมื้อเช้ายามมื้อเช้ามันไอ้มากินผักกาดไอ้ขาวผักกาดอีหยังก็ผักาดดอกบ่แม่นผักาดขาวมัเขือเทศก็กําลังเป็นดอกเข่งเทศก็บ่ได้เฮ็ดซองเฮ็ดสาวหยังปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติผักบัวของเฮาก็คืองาม นี่สีผาปุุกนะตอนนี้ก็ไยายเป็นที่เรียบร้อยแล้วอืมบันจกักไงขนาดอันนี้ก็สีกะไอปลุกไอมังไว้เนาะมันละกอมีผันชุ่มต่ำกับฮอนเลนผันรูปผสม นี่บรรยากาศตะเป็นกำลังขึ้นตะเวนกำลังขึ้นสำหรับคลิปนี้กับจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะคลิปหนะ้าพบกันไหม่ทุกคนไม่ไป้ายเอาบรรยากาศสวนมาให้เบ่งแต่มีสำนีและสวนกัดบรอบ,รบ